ตอนนี้ครับผมอยู่ที่ชั้น 10 กำลังจะไปดูวิวข้างนอก โอ้ ก็เปียกๆนะครับ ต้องเดินระวัง
Are you good?
จะมีละอองน้ำ อยู่ฮะ โอ้ นี่ครับ เป็นละอองน้ำ เรื่อยๆเลยครับ จะขึ้นไปตรงดาดฟ้าเรือครับ ต้องมาขึ้นที่ชั้น 10นะครับ แล้วก็วนมาหลังเรือแบบผมเนี่ย จะมีที่ให้นั่งดูวิว ครับ ยอดครับ